สวัสดีครับ ฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพครั้งที่ 34 ที่ประเทศไอริสโคสต์เข้มงวดเข้ามา ทุกขณะแล้วนะครับผม นี่ก็จะเตะครบ2แมตช์กันไปทุกๆทีมแล้วแหละ คืนนี้จะมีกลุ่ม E และกลุ่ม F นะครับ ที่ จะฟาดแข่งกันในนัดที่ 2 นะครับ ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ ใครเป็นแฟนแอฟริกาเนชั่นคัพเนี่ย ก็เอา ลุ้นเชียร์กัน สุดขั้วเหมือนกันนะครับ แอดเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะ <laughs> ไม่ลุ้นว่าโมฮัมหมัดซาลาห์จะเจ็บไหมอย่าให้เจ็บนะว่างี้ <laughs> เอาไปลุ้นไปอย่างนั้นมากกว่าอ่ะ เข้าเรื่องเข้าราวแล้วครับ วันนี้โมร็อกโกนะครับ3 ทุ่มจะพบกับคองโกนะครับ แซมเบียจะพบกับแทนซาเนีย แล้วก็แอฟริกาใต้จะพบกับนามิเบียนะครับเป็นคู่ดึกนะครับไอแอฟริกาใต้กับนามิเบียนี่ก็ นู่นละตี 3นั่นแหละฮะ สำหรับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีแข่งขันอยู่ทั้งหมด 3 คู่คิกออฟ 3 คู่ ก็เอา 4 คู่เลยก็แล้วกันนะครับ คู่ตั้งแต่หัวค่ำเซเนกัลชนะแคเมรูนนะครับ3-1ทราบตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ กินีชนะแกมเบียไป1-0แอลจีเรียเสมอกับบูกินาฟาโล 2-2 แล้วก็มอริเตเนีย แพ้แอลโกลาไป3-2 และตูนิเซียนะครับเสมอมาลีไป1-1นะครับ ก็ติดตามรับชมรับเชียร์นะครับมาทำให้คะแนนก็จะออกมาเป็นในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ กลุ่ม C เซเนกัลนะครับ แข่ง 2 ชนะ 2 มีอยู่ 6 แต้ม กินีนะครับมีอยู่ 4 แต้มนะครับ แคเมรูยังอยู่ได้ 1 แต้มนะครับแหมโอนาน่าก็ แกมเบียนะครับ0แต้ม ต่อไปกลุ่ม E เอ้ยกลุ่ม D นะครับแอลโกลา มีอยู่ 4 แต้มนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 เท่ากับบูกินาฟาโลครับ สองทีมนี้น่าจะเข้ารอบมั้งแอลจีเรียนะครับ แอดแอบเชียร์อยู่ ได้ 2 แต้มเสมอรวดเลยมอริเตเนียแพ้ 2 รวด น่าจะตกรอบแล้วแหละ มากลุ่ม E นะครับ เมื่อคืนนี้คู่ดึกมาลีนะครับ นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ มีอยู่ 4 แต้ม ตามด้วยนามิเบียนะครับ เดี๋ยวจะลงฟาดแข้งคิกออฟคืนนี้ ตูนิเซีย มีอยู่ 1 แต้ม ตามด้วยแอฟริกาใต้ แอฟริกาใต้กับนามิเบียเนี่ยจะฟัดกันคืนนี้นะครับ กลุ่ม F เช่นกันนะครับ จะฟัดกันคืนนี้นะครับ ก็โมร็อกโก คองโก แซมเบีย แทนซาเนียนะครับ รอลุ้นกันคืนนี้นะครับผม สำหรับ แอฟริกาเนชั่นคัพเนี่ย ก็เข้มงวดมาทุกขณะแล้วครับ จะเตะครบ2นัด แล้วก็จะไป นัดที่3คงเตะพร้อม ๆ กันเลยอะไรประมาณนี้ เพื่อจะหารอบทีมเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย แล้วก็เป็นน็อกเอาท์เล่นน็อกเอาท์กันอ่ะติดตามรับชมรับเชียร์กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้รายงานผลเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ